โอ้ลูกเขาทำบ้านให้อยู่นี่แต่ที่นี่เขาแยกแต่งงานไปหมดจ้ะ
แล้วนี่ใครอ่ะ
นี่หลานจ้ะหลานหลานตีคนในเลี้ยงหลานนี่พ่อก็แม่แม่มันทิ้งไปแต่ก็พ่อไปส่งนานๆส่งมาเนาะก็ทำงาน
นี่หลานนี่
นี่พ่อตายคนใหญ่พ่อตายพ่อพ่อนี่คนหน่อยกับแม่เขาก็มาเขาก็ไปไงพ่อ
กลับไปหมดแล้วเหรอ
รักไปหมดเลยจ้ะ
นี่ในหลานนี่ในนอนนี่
แต่ไม่แต่หลานเนี่ยหลานสี่คนนี่เนี่ยไม่ได้ไป
นอนนี่กี่คนในนี่กี่คน
จ้ะเทียบกับที่นี่เขาก็เอามาให้ฉันตอนน้ำท่วมนั่นจ้ะฉันก็เลยเลี้ยงมาตั้งปีห้า
หน้าหน้าเป็นไรนะน้าจับหน้าน้องก็ตรงๆหน่อยสิ
นี่มันเพิ่งแผลหายจ้ะหนาอู้เป็นมาตั้งหลายเดือนแผลตั้งแต่เล็กป่วยเจ้านี่ต้นพ่อ
ไหน น้องคนนั้นเลยมือ แล้วมือแข็งอะแข็งเลยอะ
มือเก่งเลยเหรอ
น้องอะแข็ง
จังเก่งจ้ะแต่กินได้แต่นมอย่างเดียว
อ๋อทิวาชื่อทิวา
จ้าที่วาค่ะ
ทิวาราตรี
ผู้หญิงเหรอ ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายจ้ะผู้ชายจ้ะ
ผู้ชายทิวาถ้าเรา
เสียตั้งนานจะเพิ่งหายจ้ะหาหมอตั้งนอนโรงพยาบาลจะเพิ่งกลับมา
อันนี้ผัวก็โดนที่ไปผ่ามา
ผ่าจะไปผ่าจะแล้วก็ใส่สายยางตรงนี้จ้ะ
ขายสายยางไว้
นี่เขาใส่สายยางเขาใส่สายยางไว้นี่จ้ะ
อ๋อ
ตอนแรกมันหัวโตนี่อุ้มไม่ไหวจ้ะทีนี้ตอนอยู่กรุงเทพทีนี้เขาเลยพ่อเขาเลยเอามาให้ฉันเลี้ยงนี่เขาก็ที่นี่เขาก็ไปขอความช่วยเหลือจากอบตแล้วก็ไปโรงพยาบาลฉันก็ให้ลงมาที่นี่เขาไม่มีไม่มีคนบริจาคเนาะที่นี่ก็
ไม่มีใครบริจาค
พ่อเขาส่งมาก็เลยเขาส่งมาให้ที่ละอร่อยที่ละพันยังไปซื้อนม
อันนี้ก็คือกินแต่นม
จ้ะ
ได้อย่างเดียว
จะกินนมได้อย่างเดียวจ้ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
สองปีกว่าเลยสองปีเอไม่นานเลยสองปีจ้ะ
อันนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นโรคที่แบบเหมือนกับน้องเขาทั่วไปที่หัวโตๆไม่ใช่
ตู้อย่างนั้นแหละจะตู้แต่ว่าเขาผ่าเลยตัวนี้ก็ตู้อย่างจ้ะ
อ๋อนี่ผ่าแล้ว
ผ่าผ่าเรียกเรียกอุ้มไม่ไหวเลยฉันไปบางทีหัวจะใหญ่เหมือนเขาเลยจ้ะไอ้ตัวนี้เขาผ่าน้องก็เลยหัวเล็กลงยืมน้ำนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
แต่ลูกเขาทำบ้านอยู่แล้วเขาก็แยกไปเมื่อนอนนี่ของเขายังไม่ขนไปเขาแต่งงานนี่อยู่แต่เองที่ก็อยู่กันสี่ห้าคนพ่อตาก็เลยไปบวชเห็นปู่อย่างเดียว
ลองพูดได้ด้วย
จะพูดได้แต่ร้องหาพ่อค่ะก็ฉันว่าก็เครียดเนาะเครียดก็ร้องพ่อพ่ออย่างนี้จ้ะแต่ไม่ชัดแต่แต่ว่ารู้เรียกหาพ่อ
ดีนะไม่ร้องไห้หาแม่นะ
ไม่ได้มันฉันไม่ได้นอนที่ก็ตีหนึ่งตีสองนะแกไม่นอนนะแกจะร้องเออเออยังนอนไม่รับ
อืม แต่แต่ก็ถือว่ายังดีนะเพราะลองพูดพูดเรียกพ่อเรียกอะไรได้
จะเรียกได้แค่นี้เลยจะ
เวลาหน้าหนาวก็หนาวเลยทีนี้
จะหนาวหนาว
หนาว
หลับสนิทเลยนะ
ตรงนี้ถ้าเป็นกลางวัน
รับไม่
ถ้าเรามากลางวันจะสวยมันมีที่ดูชมอะไรอย่าง
เพิ่งรับเมื่อกี้กินนมมาสองขวดแล้วก็รับ
แล้วนมอะไรชงให้เขาเนี่ย
เงี้ย แต่ว่ากลางคืนเรามืดมองไม่เห็น
น้อง
นมอะไรยี่ห้ออะไร
อืมอืมกินอย่างนี้เลยกินนมเลย
เนชั่น
จ้ะ
อ๋อตกลงลูกป้าแต่งงานไปหมดแล้วย้ายไป
เขาแต่งงานแล้วเขาแยกหมดเลยจ้ะคนหนึ่งคนใหญ่เนี่ยหายไปถึงหมด
หมดเลย ไม่เหลือสักคนหนึ่งหมดแล้ว
จ้ะเขาแต่งงานเขาแยกไปเหลือเลย
ผิดหวังเลยแล้ว
ก็เลี้ยงไปแล้วทำไงฉันสงสารเลี้ยงไปทำไงเลี้ยงลูกลูกตั้งแต่คนแต่ว่าเขาก็แยกไปหมดแล้วเนาะทีนี้ลูกคนโตอย่างนี้หายไปตั้งแต่พศสามสิบหกก็ไม่กลับมาเลยจ้ะ
อุ้ย
ฉันไม่รู้จ้ะ
สาบศูนย์ตอนนี้แทงบัญชีศูนย์หรือว่า คนศูนย์หรือว่าอะไร
ไม่รู้จ้ะไม่ว่าเขาโกรธอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาก็หนีไปเลยจ้ะ
อายุสองปีชื่อน้องอะไรนะ
อ๋อ
น้อง
ที่ว่าชื่อเล่นที่ที่เล่น
ทิวาจ้ะ ชื่อเล่นชิตา
สองสองปีเต็มหรือว่ายังไม่สอง
กีตาร์ชีตา
สองปีแบบมีนานะคะสองปี
ยาย มีนาเก้าขวบกว่า
ค่ะสอง
โอ้โห
ยังไม่ยังยังยังนะ
ขวบกว่าแล้ว
ถ้ามีนาก็ยังตก
เมียน้อยนี่ที่แบบว่าเพื่อนๆกันแล้วพ่อเขาน่ะพ่อเขาตายที่นี่ก็เลยดูแลเมียเขาก็เลยมีลูกอย่างนี้เขาทีนี้อย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้เจ้าเจ้าคนนั้นจะเสียสงสัยเขากินยาก็เลยเนาะฉันก็ไม่รู้แต่ไม่เห็นเห็นหน้าแม่เขาดอก
นี่นี่เป็นย่าหรือเป็นยาย
จะเป็นยาจ้ะ
ย่านะไม่ใช่ยาย
จ้ะลูกชาย
อ๋อลูก
นี่เขาอยู่พิษณุโลกได้เมียอยู่พิษณุโลกฉันก็ไม่ได้มี
เขาก็ส่งมาให้เดือนเท่าไหร่นะ
เขาก็ตีแต่สองพันทีละพันอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ
บางเดือนก็ไม่ได้ส่งไม่มีงานทำนี่ว่าไม่มีงานทำก็ส่งมานานก็เลยสองพันก็ให้ฉันห้าร้อยไว้ซื้อนมฉันให้พี่สาวพันกว่าบาทเลยตอนที่
นี่ ยอดด้วยนี่เหมือนกัน
ก็
บัญชีอยู่จากไอ้ธกสเปิดกับผู้ใหญ่เขากลัวเองเอาเงินไปไหนเนาะฉัน
มีมีบัญชีธกสใช่ไหม
นี่นี่
จ้ะเขาธกสจะไอ้ลงไอ้
เลขที่บัญชี
เราสมุดบันทึก
เอาสมุดบัญชี
สมุดมาดิ
ลบตัวเลขให้ดีนะที่มีอยู่สองล้านกว่าปิดไว้ด้วย
ไว้ไหนเดี๋ยวฉันไอ้ยังชีหรือ
ชิด้า
พี่ท็อปคะมีสักเคสไหมที่เราเห็นแล้วแบบรู้สึกหนักใจมากเลยแบบจะทำยังไงดี
มองไง
มันก็หนักใจกับทุกเคสแต่บางครั้งเราเรารู้สึกว่าการช่วยเหลือเราเบื้องต้นเนี่ยมันคือเอาเงินให้เขาแล้วก็เอ่อเลขที่บัญชีเพื่อคนจะต่อยอดแต่เมื่อต่อยอดเขาได้เงินมาแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีใครมาช่วยเหลือคือ ไม่มีใครไปหาให้ไปหาหมอ
ไม่เคย
หรือว่าไปทำให้ให้ให้
แล้วก็เขา ไอ้ออมสินยาจะเขาให้
ที่เขาเจ็บ หรือว่าเป็นอย่างเงี้ยดีขึ้น
ออมสินใช้ได้ป่ะคะ
จะใช้ได้จ้ะ
เราก็รู้สึกว่า
ออออมสินดีกว่า
มันกังวลอะบางทีเฮ้ยน้องเขาจะเป็นอะไรบ้าง
ออมสินใช้ได้จ้ะ
ดีกว่าธกสมันออกไปทางเกษตร
หรือเปล่า ใครช่วยเหลือเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเปล่ามันไม่เหมือน
นี่เขาส่งมาให้ว่างี้ลูกชายส่งมาให้สองพัน
ไม่เหมือนกรณีกับน้องต้านเงี้ยโอเค เราติดต่อหมอถ้าหมอก็โอเคอย่างลุงผุยเนี่ยโอเคมาที่โรงพยาบาลอย่างกรณีของของของน้องที่โดนน้ำมันเนี่ยก็ตอนนี้หมอก็ติดต่อ ที่จะมารักษาที่ตรงไหนที่แผลอยู่ไหมอย่างกรณีหลายหลายคนที่เราก็พยายามที่จะเอ่อคอยติดตามว่าเออมีใครเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ได้รับความเอ่อช่วยเหลือต่อเนื่องก็คือไปที่โรงพยาบาลไหมอะไรไหมประมาณอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยไปอย่างได้มีแต่เงินเงินอย่างเดียวเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า ไอ้เงินตรงเนี้ย มาทำประโยชน์อะไรให้กับคนไข้หรือน้องๆที่ที่เราช่วยเหลือไปอ่าแต่ก็เพียงแต่ว่าโอเคยายาก็อาจจะไปซื้อนม แล้วก็
เพิดอะไรพวกนี้
พาไปเช็คร่างกายบ้างอะไรบ้างคงไปหาต้องไปหาหมอ
ไป วางแต่ว่าเขา
ต้องไปหาหมอ
บ้างนะ
ค่ะไปค่ะไปตลอดไปเอายาไปรับยาที่ครบุรีจ้ะไปรับยาแบบกัน
มันก็ ก็เดี๋ยวจะมีคนเอาช่วยเหลืออ่าเดี๋ยวจะมีคนมาช่วย
มีที่นอนอันหนึ่งคืออบตให้ที่นอนอันหนึ่งฉันไม่ยังไม่ได้ซักเลยที่นี่นายกให้อันหนึ่งเมื่อคืนที่นอนอย่างนี้นายกให้พื้นหนึ่งจ้ะ ที่เขามาช่วยเหลือเขามาถ่ายรูปกันนี่ทีนี้ก็ก็เลยเลี้ยวไปเนาะจ้ะปีหนึ่งผ่านไปจะปีห้าสิบ
อ่ะ ส่วนมากน้องจะร้องคนไม่
โล่งแค่โล่งจ้ะบางทีจะเขามองมันจะบายเนี่ยเขาจะโล่งเมื่อคืนตีสองตีสามฉันไปไหนนอนนอนสองสามชั่วโมง
ร้องคนนะ ถ้าร้องมากๆ
แกก็อื้ออื้อเมื่อคืน
อยากให้เจอนั้นน่ะไอ้สาวฟิลิปปินส์นั่นน่ะ
ก็จะอื้ออื้ออย่างเงี้ยอื้ออื้ออย่างเมื่อคืนแกก็นอนแล้วนอนนอนแกก็นอน
ที่ ทีบด้วย ดูยังดูคลิปยังแอลดูยัง โอ้โห ถ้าอยู่บ้านแต่ไหนพี่จะไปเตะมันดูธรรมชาติ
น้องมั่งเพราะว่ามันมีจะกินฉี่กินอะไรเต็มไปหมดเลย
แต่ซักน่ะแต่มันไม่กินตัวเขาอย่างงี้เนี่ยแต่น้องกิน
อืม
เช็ด
ม้วนเนี่ย
กินนั่นแหละเพราะ
ไงอ่ะผ้าเนี่ย
นอนอาบนาน
ผ้าขนหนูซักซื้อมา มาซักแล้วก็มาเช็ดตัวเอาน้ำอุ่นเช็ดตัว เช็ดตัว ให้หลานเช็ดให้ดีดูแลเขาให้ดีนะ เรามีตังค์แล้วไม่ต้องไปกลัว โอเค มาแทนลูกปลาแล้วเดี๋ยวมันจะดึก
โอ้จะไปกรุงเทพเลยนี่จ้ะ
จ้าเทพจ้ะ
ๆครับครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆ
เออ
จ้าป้า
ไปกินน้ำกินท่าก่อน
จ้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับป้าไม่เป็นไรแค่นี้โอเค
โชคดีแล้วกันวันนี้คุณหลายๆขอบคุณมากๆไม่เจริญรุ่งเรือง
ครับผมสวัสดีครับ
เก็บเงินไว้ดีๆอ่ะ
จ้ะไปแต่ว่ามียายกันว่าฟังธรรมะเอาไปที่อยู่ฟังธรรมะก็ทำให้ใจดี
เดินไปนะ
จ้ะ
นี่ถามจริงเมื่อกี้ป้าวิ่งไปหรือว่าเดินไป
เดินไปจ้ะเดินถือไม้หมาอะไร
ไกลมากเลยนะป้า ต้องถามพวกเราว่าเมื่อกี้ทำไมเราลงกันเร็วจังหมาเหมอตื่นกันหมด
โอ้ย ไม่ใช่ครับพี่บอกว่าพี่จะเดินไปเป็นเพื่อนแกแล้วพวกเรานั่งรถมากันเนี่ย
รู้เลยเร็ว ไปแล้วป้านะ
ขึ้นรถดิ
รถเด็กจะ
โอ้ยพารักษาได้ขอบคุณ
จ้าจ้าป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 ้า
เจริญเจริญบุญกุศลนี่ก็ไม่รอชาตินะก็ให้
ป้า ครับ
สมบัตินาสิ่งอย่างนี้ค่ะของไป
ครับป้า